ป้า ป้าเด็ดผักปุนกป้าไปย่างอย่างนะ
ไปไปกับตำส้มมะม่วงตำส้มบ้านเฮาเนี่ย
อะไร เออ วันนี้จะทำเมนู
อ๋อ ตำมะม่วงเจ้า
ตำส้มมะม่วง บ้านเฮาแหละ
เจ้า
เออนะ ผักกับผักปุนกนี่มันเปิ้งกันนะเนาะป้าเนาะ
ตึงกะกับได้ตึงสดกับตำตึงลวกเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราทดลองดู
โอเค
อืม เห็นจักหน่อยเห็นจักหน่อย
อ่ะ
มันล้ำเหมือน
แล้วแต่ผักปุนกนี่มันมันเปิ้งกับตำส้มแต่ละปะ
กินมันเข้ากันเนาะ
เออ
รสชาติกับกินนี่คือเข้ากันเลย
ลงรวยๆเลยล่ะ
เมื่ออ่ะพอละพอละพอละ
โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปเก็บผักอย่างอื่นโอ้ยอดกระถินอ้วนเอาตุ๊ดเอาตัดปะไป
อืม อืม
เก็บกระถินอ้วนอ้วน
เหมาะเหมาะ
กระถินนี่ก็มันนิดหน่อยเนาะ <laughs> เวลากับตำส้มนะ เออ
กับสดก็ได้ลวกก็ได้นะ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยเด็กหญิงป้า
หยอดเมล็ดไหม ไทยเป็นห้องอย่างก็
<laughs> เป็นจู้กับกล่ำส้มกับแล้วเนาะยอดมะลิใหม่เนาะเออ
ไทยเป็นห้องอย่างก็น่าลืมเออนี่นี่
ลิ้นฟ้าหรือเพกา
จะนี่นี่ อ่อนๆจะนี่นี่ตัวเป็นลวกกินล้ำ
โอ้โห ป้า อ้าวชะอมอ่ะป้าไป
หยอด
ผักละ
มันค่อยอ้วนตัวได้นะ
อืม ผักละผักละอันนี้ผักเชียงดาเนาะ
มันค่อยอ้วนตันได้ จ้ะ
หรือผักง่วนไก่บ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็เป็นจู้กับตำส้มหน่อยนี่ป้า
ผักโบราณนะ
กินกับตำส้มมันหวาน
ผักโบราณแต่สมัยนี้เป็นมาฮิตละ
ป้ายอดอ่อนนั่นกินเออไอ้บะใจใบอ่อนนี่กินได้หน่อยนี่เอานี่นี่นะ
อืม กินได้ อืม
เออ เสียดายป้าเพราะว่ามันมีประโยชน์น่ะนะลดน้ำตาลในเลือดยังเหมาะเลยนี่
อืม อืม
เชียงดานี่
โอ้นี่ยอดอ้วนจัดเหมาะนี่
เออเอา
เอายาวๆเนาะ
เออ
อืม
ไอ้มะเขือ นี่เป็นมะเขือแบบพันธุ์โบราณนะป้าเนาะยำน้อยเขาก็ไปจะเอียนเนาะ
นี่
อ่ะ
มันเป็นยักษ์ยักษ์
อ่า
มุดอยู่ลุ่มนี่พอดี
อืม
มันซ่อนใบ
อืม
เจ็บ
โอ้อันนี้โกศลแล้วป้าล่ะ
อันนี้ ใจ ล้ำนั่นนี่ตัว
ล่ะเออ
เอาไปลวกกับตำมะม่วงเฮาเนาะ
เออเอาเลย เดี๋ยวให้มันโป่งไหมป้า
อืม
อันนั้นหยอดมันไปเลย เออมีกี่หยอดก็อันตัดไปเลยป้า
นี่ปรุงไหม
โป่งไหม
มันยังเป็นภูมิเนาะ
เออเพราะว่านี่มันเข้าฝนแล้วเดี๋ยวมันโป่งละ อืม
ตึ๊บ
อ่าเอามะม่วงอย่างนี้น้ำดอกไม้ล่ะ
นี่น้ำดอกไม้เจ้า
<laughs> เอาไปทำส้มได้ส้มแบบนั้นเนาะ
สงจากเมาะ
อันนี้เขาห่อคัดติแก่ๆน้อยมันจะได้บ่ส้มเกินไปเนาะ
สงจากเมาะอุ้ม
พี่น้องอันนี้เขาก็มาปิ้ง พริกหอมกระเทียมมะเขือส้มเนาะทุกอย่างย่างไฟหมดเนาะสมัยก่อนเขามกเนาะป้าเนาะมกขี้เต่าเนาะ
เออ
ปลายมปลาย่างนะเจ้าเตรียมเคียงอืมอันนี้เขาก็มาห่ออัน มะม่วงกันเนาะป้า
เจ้า
นี่มะม่วงมันค่อนข้างแก่นะเจ้ามันก็จะอมเปรี้ยวอมหวานเนาะป้าเนาะถ้าเป็นอันถ้าเป็นมะม่วงบ่แก่นี่มันจะส้มจี๊ดเลยนะป้า
ส้มจี๊ดเนาะ
อ่าน้ำดอกไม้นี่อืม
อืม
เดี๋ยวเขาก็จะกั้นเนาะห่อแล้วจะกั้นน้ำตำแล้วกั้นน้ำจ้ะก็ป้า
ไก่
อ่าตำแล้วกั้นน้ำเนาะ
กันน้ำออกเอาสักสองน้ำนะเพราะว่า
อืม แหละ
มันส้มอะ
กลัวมันส้มแหละเออโอเคเจ้าอ่ะห่อไปนี่คือตำตำกั้นน้ำเลยป่ะล่ะ
ใจละ ใจมันส้มแกถ้าบอกออก
ตำกั้นน้ำความส้มออกก่อนอืม
บีบน้ำออกสักสองน้ำอือฮึ
สักสองน้ำจ้ะก็ โอเคอ่ะอ่าก็นี่มาเนี่ยตำส้มกันนะเจ้าเอาป้าใส่แห้งไป
แห้งที่เขา
เออกรอบนี่นะโอ้โหกรุบกรุบกรุบเลยนะเนาะ
หุงแล้วกรอบดูดิ อืมเนาะ
ตำไปแห้งให้เรียกก่อนเนาะแล้วก็ใส่พริกเนาะ
เจ้าค่ะ
อ่า
ดูฟังเสียงมันดู
กรอบกรอบ
อืม
อ่ะแต่แห้งแรกแล้วป่ะ
แหลกแล้วแหลกแล้วต่อไปกะใส่มาตำนี่ให้แหลกก่อนเพราะว่ามันกรอบเนาะ
ใส่พริก
เจ้า
อ่ะต่อไปใส่หอมเผากระเทียมเผาเนาะ
หอมกระเทียมเผาเจ้า
หอมเผากระเทียมเผาอืมยอดชูรสให้หน่อยเนาะอืม
นี่
ตามมันเข้ากันเจ้าพี่น้อง
ได้ละได้ละ
เช็ดแล้วเราก็จะใส่
ใส่มะม่วงเจ้า
ใส่มะม่วงที่เขากั้นแล้วสามน้ำเนาะเพราะว่ามันต้องกั้นสามน้ำมันส้มแกเจ้าไอ้มะม่วงน้ำดอกไม้นะ
ส้ม ขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะนี่โอ้บตันไดหอมเข้าดังแล้วค่ะ
อืม เอ๊ะตอนนี้อันตำมะม่วงตำเครื่องเข้ากันแล้วเนาะป้าเนาะ
อือ
ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศมะเขือส้ม
มะเขือ มะเขือส้ม
จี
จี
<laughs>
โอ้
เขียส้มจีเข้าไปเนาะ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวกันตะกี้นี่เอาละเอาฮะ
อืมเสร็จแล้วเขาก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกเนาะเจ้าสมัยเดิมนี่เขาจะใส่น้ำน้ำไอ้ห้าดิบเนาะป้าเนาะสมัยเดิมเนาะ
ลงไปให้เลย ห้าดิบซับ
ห้าดิบซับ
ซับให้ละเอียดเนาะ
อืมแต่นี่เขาใส่น้ำปลาร้าต้มสุกเนาะสมัยนี้มันต้อง
สมัยนี้เขาประยุกต์เข้าตามกาลสมัยร้อยใส่นี่เลยใส่นี่เลยเนาะ
ดูแลสุขลักษณะ เข้าหรือยัง เข้ากันแล้วใส่หอมแดงซอยเลยนะเจ้าอ่ะได้หญิงป้าใส่หอมแดงซอยนักๆหน่อยเนาะเพราะว่าเขาชอบเนาะ
ใจ
หอมแดงซอยต้องเป็นชูตัวชูโรงของอันตำส้มเลยนะป้า
ถ้าบ่ใส่บ่เปิ้งเลยนะบ่ใจเลยนะถ้าบ่ใส่นี่นะ
เออ บ่ลำเลยล่ะ
อืม
อืม
เอาเอาน้ำ
โอเค อ่ะตอนนี้เสร็จแล้วนะจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟตักใส่ถ้วยเลยป้าคุณป้า โป๊ะโอ้โห หันแล้วน้ำลายปุเนอะตำส้มมันเฮานี่น่ะเนาะนี่ของล้ำของล้ำของล้ำนี่น่ะเจ้าหน้าตาตำส้มมะม่วง
อืม ร้อย ตำส้มมะม่วง
อืมบ้านเฮาน่ะเจ้าเจ้าพี่น้องนี่เฮาไปจิ้มกันเจ้าว่าล้ำบ่ล้ำเนาะพี่น้องเฮามาลวกผักกันเนาะเจ้าอ่ะป้านี่สุกแล้วก็มาเขี่ย
สุกละ
อ่ะสุกแล้วตักเลยป้ากับผักกระถินล่ะ
อืม ผักกระถินเออ
อืม
ความร้อนแรงพอๆกัน
มีชะพูแหละอ่าชะพูนก
ชะพูใบปูนก
อืมปูนกอ่าโกสนนะป้า
พอละพอละสุกละ
พอละอ่ะสุกละอ่ะไปอ้าวอันนี้ก็ยอดมะลิไหมหรือว่าอันไหนเพกาเนาะพี่น้องตอนนี้เรามาจิ้มกันเนาะว่าตำส้มป้าลมมีล้ำบ่ล้ำเนาะวันนี้เราเอาบรรยากาศแบบสบายๆเนาะป้าเนาะ
นี่ นั่งคุดสบายเว้นเลย
นั่งโคตรสบายเว้นเลยเนาะ
อืมจะเอียถึงมีกลิ่นล้ำ
ขันโต อ่า
แต่แล้ว
เจ้าเอาปะข้าวเหนียวข้าวเหนียว
รำลึกความเก่าความหลังสมัยโบราณกินข้าวกับขันโตกเนี่ยนะ
อ่า อ่าอ่ะเด้อ
อ่ะให้จิ้มก่อนให้จิ้มก่อนให้จิ้มก่อน
พี่น้องตำตำส้มมะม่วง
เออ เออจิ้มก่อน
ของล้ำบ้านเฮาเห็นเมนูเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าตึงว่าของป้าล้ำไหม
อืม
ล้ำเหรอล้ำไปอีกกันนา
ก่อนอื่นเขาก็พักละกันเลยพักละพักละเนาะล้ำ
มันล้ำดีมากละเอง
อืม
เป็นได้เป็นได้
เหมาะกัน
เหมาะจังเหรอ
กำลังดีเลยป้า
อันนั้นป้าตึงว่าแล้วป้าตึงอยากของกินล้ำว่าแล้วจิ้มของตัวเก่ากัน
อืม อืม อร่อย
เออมันก็มันจะได้โม่มันล้ำแต่
ล้ำได้นะพี่น้อง
ล้ำแต่
เหมาะกันเนี่ย
อืม
กินน้ำส้มนี่มันต้องกินสองช้อนปะเจ๊ก
ใจ
อืม
โอ้ยิงฮ้อนๆยิงกินล้ำสุดตัว
อืมเชียงดาเชียงดาปะเนี่ย
เนาะ อืม
เชียงดาพี่น้องพักงอนไก่บ้านเฮาเนาะกวนตุ๊บๆไปพี่น้องเนาะเออ
อันนี้ป้าไก่นำเสนออันยอดโกศลเจ้ายอดโกศลนี่
อืม
ล้ำเจ้ายอดโกศลนะฮะกินกับตำส้มบ้านเฮานี่ล้ำ
อื ม อืมเหมาะกันมันจะหวานเจ้าเชียงดาก็หวาน
นี่นะ อืม
อืมเรียนแบบป้ากันเอาหยอดโกศลของกันเนาะพี่น้องเนาะ
ล้ำหวาน
อืมใช่
นี่อย่าหาว่าเป็นป้าขี้โม่บ่โม่เนอะแต่เลย
ไง โกศลสีเหลือง
อืม
อืม
อืมล้ำ
เดี๋ยวป้าหวาน
ป้า
อืม
หวานเหมือนกัน
อืมนี่หยอดกระถินพี่น้องหยอดกระถินลวกกระล้ำป้ามันนะอืมอืม
ไอ้ก็ อันยอดใบเพกาไอ้ก็เนี่ยไอ้ก็มะมะลิไหม
มะลิไหม้
อืม
ยอดมะลิไหม้
เจ้าอันนี้ก็กำเก่าโบราณนะยอดมะลิไหมนี่
อืม
อืมกินพอ
อืม
มันก็ตึงป้องกันเนาะมันติ้งขมน้อยๆเจ้า
อืมมันก็ล้ำคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เนาะ
ใบชะพูลวกของเจ้าใบปูนกลวก
อืม ไผหูไผหูตัวว่าเท่าแล้วกับอันเนี้ย
พี่น้อง เหมาะแต่นะ
อืม
กินเมนูได้ก็ล้ำป้า
อืม กับนี่กลำเดี๋ยวก่อน
อืม
อืม
อืม ผักกุนก
ป้าอย่าเอากาแฟโบราณนะป้านะป้าชอบ
แบบ แบบดิบ อืม
โบราณอืม
ผักกุนกแบบดิบพี่น้อง อืม
นี่
อร่อย
อืม มะเขือมะเขือน้อยในสวนนะสักกำดู อืม
มะเขือม่วง
เจ้า
มะเขือโบราณเหรอเนี่ย มะเขือม่วงมันเป็นแบบ ยักษ์ยักษ์กับพี่น้องเนาะ เป็นแบบมะเขือยักษ์ยักษ์อย่างบ้านเฮาแต่เมินเนี่ยเนาะ
คนอย่างจะได้เนี่ยอย่างกันล้ำ
เนี่ย ต้องหนีบกับหนีบอันติดหอมแดงมันนะป้า
อืม
เพราะว่าหอมแดงนั่นมันเป็นจู้กับตำส้มนะ
บ่ใส่กับบ่เปิงเนาะ
ล้ำนะ โอ้โหว่าบ่ใส่แล้วบ่ทาแล้วหอมแดงแถมแดงดิบมันนะ
ใช่
อือหือพี่น้องหม้อแต่หม้อว่าพี่น้อง
อืม
ม่วนเนาะพี่น้องเนาะต้องม่วน กินผักลวกนี่ต้องม่วนนะพี่น้องเนาะเหมาะอืม
อืม
อือหือ ใบของที่ไม่กับเหมาะปะ
เหมาะกะ
บางคนเฒ่าต้องสอบผมเนาะเบิ้งเขาว่าโบราณเขาว่าพี่น้องเนาะ
อืม
อืมคนเฒ่าชอบของขมมันแป้นะ
ชอบของขม
อาหารสุขภาพก็มาเนาะ <laughs> อันอย่างการสุขภาพหมดอะคนเฒ่านี่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ
อืม
ถ้าเขาบอกดูแลตัวเก่าอย่ามาดูแลนะพี่น้องเนาะอืม
ใจแล้ว
อืม
นั่นน่ะ
ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินนะเจ้า
อืม
หม้อแต่ละพี่น้องอืมมากินด้วยกันนะพี่น้องเนาะ
อืม โอ้ใบปูนกดิบเนาะสักกำดู
ใบบุญนกดิบกับล้ำปะหอม
อืม
อืม อร่อยมากเลย
หมดใจหมดใจ
เหมาะใจเหมาะใจ
ปลากันกัดไก่ตึงป้าตึงน้องนี่เนาะอืม
อืม อ่า นึกถึงบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ
ซุ่ม
เป็นเนี่ย
หัวกันกินเนาะ
เนี่ยตำส้มม่วงป้า
อืม ล้ำเนาะ
มาตอนเนี่ยเนาะพี่ป้าหน้าอาเนาะ
อืม
โอ้โหเหมาะขนาดพี่น้องเหมาะขนาดเนอะ อืม มะเขือพี่น้องมะเขือเหมาะหวาน อืม
เชียงดาอีเนาะสรรพคุณเชียงดาอย่างของก็นี่ บอกคนกำหนุ
ฮะ
สรรพคุณเชียงดา
เชียงดาวนี่จีว่า ลดน้ำตาลในเลือดเนาะ
อืม
ที่เด่นๆน่ะเนาะ ได้หลายอย่างนะป้า
เนาะ
ความดันก็ได้ไขมันก็ได้แต่ดีเด่นนี่คือลดน้ำตาลในเลือด
อ่า
อืม
ใจละอันเนาะ
อันเขาเป็นเนี่ยเป็นชาเชียงรายอย่างป้า
อืม
ทีนี้มีชาเชียงรายขายมีเชียงรายแคปซูลขายนะเจ้าเพราะว่าคุณสมบัติเป็นโดดเด่นหลายอย่างเนาะ
โอ้โตโตโต
หาปลูกไว้ในบ้านหน่อยพี่น้องเชียงรายของประโยชน์เจ้า เอาไว้กินด้วยเนี่ย ลวกกับน้ำพริกเนาะไปเนาะ
ปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยเวลาเก็บก็ยังนิดยังน้อยเอามาต้มจิ้มน้ำพริกเนาะของดีมีประโยชน์
อืม อืม อืม
ปลูกไว้ก็บ่เสียหลายอืม
อืม มันเขียวโบราณก็หวานปะ
อืมแกนละหม่อมแกนละกำพอดี
อืม
อืม
ล้ำไหมเนาะพี่น้องเนาะ ตำส้มเนี่ย โอ้เปิงใจแกเปิงใจแกใส่กูเมนูอะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบกินเนาะของกินกะเป็นคนมักกินนะวันเขาก็ว่าเป็นคนมักกินเนาะ
เอามักกินเนาะเอาคนจะหู อืม
ชอบทุกเมนูอะอืม
ล้ำกูยังเหรอ
ล้ำกูยัง
กินดีกินล้ำกินอะไรอย่างก็ล้ำหมด
ของกินบ้านเฮานี่ตึงล้ำแต่เนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืม
เมนูอะไรก็อร่อยเนาะอร่อยไปคนละแบบเนาะอืมอืมป้าหนังประกาศเลยป้า
ก็กัดเหมือนกันเนาะ
พี่น้อง เอาดูว่าจะมดถ้วยแล้วเหรอโอดไปโอดมาป้าล้ำไหม
ก็ล้ำไหมป้ากะตึงว่าล้ำไหม
อืมแต่ละอืมกำก่อนอืมกำก่อนป้าอืมกำก่อนกล้าได้ไร
ก้ามกะป้ากินจะปกัดอะ
<laughs> กัด ป้าต้องน้อยเขาต้องใหญ่กว่าเนาะพี่น้องเนาะเอากินกำกันล่างท้ายนะพี่น้องเนาะเออเหมาะ
อืม อืม
อืม
อืมอืม
รับเชียงดาวอ้วนๆนี่พี่น้องเนี่ยบัดโตมันหวานกันแล้วเด้อ
กินผักนี่อวดสักกำกันเพราะว่าคนสมัยนี้เป็น
อื
เนาะบ่ค่อยกินกันเนาะ
มล้ำแกพี่น้องล้ำแก
แม่น แนะนำให้กินเลยเนี่ยนะยอดโกศลนี่เจ้าล้ำล้ำ
อืมอืม
อืม
อร่อยเนาะ
ล้ำหวาน
หวานจวกเนาะอืมมาเฮ็ดต่อมรุนป้าตอนกินนี่กินเอากินเอามันล้ำแม่
เหมาะ ป้ากระต้านย้อนออกหูมือนี่แหละ
พอ พอหยุดกินนะพี่น้องมันเผ็ดขึ้นมาทันทีเลย
ออกหู
<laughs> คนเฒ่าอะเนาะเจ้าพี่น้องเมนูตำส้มมะม่วง
ตำส้ม
วันนี้เหรอเจ้าเปิ้งใจก็ป้าล้ำก่อน
โอ้เหมาะเหมาะเปิงใจอะป้ามักอยู่แล้ว
อืม แหละ
อืมของมักไหมป้าอยู่แล้ว
ข้าเจ้าก็ว่าตำส้มมะม่วงข้าเจ้าวันนี้เหรอเจ้าเหมาะล้ำเปิ้งใจใจเจ้าพี่น้องเจ้าถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คือ channel ครัวป้าป้าตัวน่ะเจ้าพี่น้องสวัสดีเจ้า
ขอบคุณเจ้า